สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมากินแกง แกงหน่อไม้ดองใส่ปลาดุกค่ะ นี่ค่ะปลาดุกนะ นี่ค่ะ ปลาดุก ถุงละสามสิบบาทไม่แพง อร่อย นะคะ อร่อยนะ อืม ปลาดุก เอามือนะ ขออนุญาตเอามือนะ อืม ปลาดุก อร่อย อืม มีกลางนิดหน่อย ค่ะ ใครเคยกินบ้าง อืม มีก้างต้องเอาออก แกงนี้ต้องกินกับข้าวเหนียวมันถึงอร่อย ปลาดุก ป้าจะทำคลิปแค่สาม สามนาทีเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวคนดูเบื่อก็เลยทำแค่คลิป สามนาทีพอ เดี๋ยวคลิปหน้าจะกินอะไรเราเดี๋ยวจะทำให้ดูใหม่นะ กินปลาดุกมันมันมีก้างเนาะ เรากินแบบบ้านๆน่ะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ